ในฝันฉันมีแค่เธอจะตื่นจะนอนหรือตอนละเมอหลับตายังเห็นภาพเดิมเพราะฉันยังคิดถึงเธอเหลือเกินฉันคงไม่คู่ควรปล่อยเธอไปเจอไอ้คนที่ดีก็ลองมาทุกวิธีคนที่แพ้คงไม่มีสิทธิ์บอกตัวเองให้พอแต่ใจเจ้ากรรมยังเสือกจะรอทุกสิ่งย่อมมีเวลาแต่เรื่องของเราฉันอยากจะกลอกลับไปอยู่กับเธอก่อนอ้อมแขนที่เคยได้กอดทุกความทรงจำยังตอกย้ำถึงสิ่งที่พลาดมาโดยตลอด
Yeah อดีตมันก็บอกให้จำแต่ปัจจุบันมันก็ยังไม่ลืมภาพในฝันที่สองเราได้ทำมันคงเป็นกรรมที่มันต้องใช้คืนหลับตายังหลอกหลอนกลิ่นเธอที่กอดหอมมันทำให้ผมไม่อาจลืมเธอได้เหมือนคราบน้ำลายที่ปลอกหมอนความจริงยังคอยตอกย้ำทุกความผิดนั้นฉันไม่อาจจะลืมรอยแผลที่มันยังบอบช้ำกับความเจ็บนั้นฉันไม่อาจจะคืนขอโทษครับที่ทักหากลับมาได้ไหมที่รักจะขอโทษจริงๆที่ฉันเป็นแบบนี้ตอนที่เธออยู่ไม่รักษา
ในฝันฉันมีแค่เธอจะตื่นจะนอนหรือตอนละเมอหลับตายังเห็นภาพเดิมเพราะฉันยังคิดถึงเธอเหลือเกินฉันคงไม่คู่ควรปล่อยเธอไปเจอไอ้คนที่ดีก็ลองมาทุกวิธีคนที่แพ้คงไม่มีสิทธิ์คนที่เธอไม่รักให้เป็นดังฝันเธอคงไม่ไหวเตือนตัวเองให้จำคอยเช็ดน้ำตาไม่ให้มันไหลปลอบตัวเองทุกคืนให้นอนเขียนเพลงให้เธอเป็นกองอยากบอกรักเธอมากเท่าไรคงบอกได้แค่ฝันดี